สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะ กับภาษาพาทีป.1 บทที่ 7 วันนี้เราอยู่ในส่วนของอ่านคล่องร้องเล่นนะคะ ให้เด็กๆออกเสียงตามค่ะ ช้างอาบน้ำ ชวนช้างไปอาบน้ำ แสนชื่นฉ่ำ น้ำเย็นใส เพื่อนเด็กอาบน้ำให้ ถูที่หลังขาและหาง เพื่อนช้างพ่นน้ำใส่ อาบน้ำให้เพื่อนเด็กบ้าง อาบพลางหัวเราะพลาง คนรักช้าง ช้างรักคน เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วก็วันนี้คุณครูอ้อมมีกิจกรรมชวนคิดมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มีสำนวนสุภาษิตไทยมาฝาก ให้เด็กๆลองทายดูว่าสำนวนสุภาษิตนี้คือสำนวนอะไร เห็นภาพเด็กกำลังทำอะไรไหมคะ แล้วก็เห็นภาพช้างกำลังทำอะไรอยู่คะ สำนวนนี้มีความหมายเกี่ยวกับช้างค่ะ และสำนวนนี้ก็คือ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ ซึ่งสำนวนสุภาษิตนี้มีความหมายว่าทำเลียนแบบคนใหญ่โตหรือคนมั่งมี ทั้งๆที่ตนเองไม่มีกำลังทรัพย์ หรือความสามารถมากพอ เป็นในแง่ลบนิดนึงนะคะ หวังว่าเด็กๆจะไม่ทำแบบสุภาษิตสำนวนนี้นะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูอ้อมต้องลาไปก่อน เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe คุณครูอ้อมไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ